สวัสดีค่ะ วันนี้ BanInzee จะพาทุกคนมาดู วิธีการทำระบบน้ำหยดแบบง่ายๆ ราคาประหยัด พวกเราทำกันเองค่ะ เอาไว้ใช้ในสวนของเรา เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์พวกเราต้องกลับต่างจังหวัดกันหลายวัน ไม่มีคนดูแลนะคะ เราจึงจำเป็นต้องทำระบบน้ำทิ้งไว้ให้เขา เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนมาก ขนาดเรารดทุกวันนะคะ เย็นกลับมาเนี่ยเขายังเหี่ยวเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ากลับมาคราวนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะรอดกันไหม เรามาดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นท่อ PE นะคะ อันนี้เราสั่งมาขนาด 16 มิล สั่งมาเป็นม้วนนะคะ ม้วนที่เขาตัดแบ่งขาย ม้วนละ 20 เมตร ซื้อมาในราคา 95 บาท เราจะใช้เป็นถังน้ำนะคะ ก็เป็นถังดำที่เราใช้ประจำอยู่ เราก็เสียสละเอามาเจาะรู1ใบ ถังนี้ขนาดประมาณ 100 ลิตรได้ค่ะ อันนี้เราก็ขอให้ทีมช่างประจำบ้านของเรานะคะ ช่วยทำการเจาะแล้วก็ประกอบให้ ซึ่งถ้าขอให้ช่วยแล้วไม่ช่วยเนี่ย อาจจะต้องมีเคืองกันนิดหน่อยละค่ะ แมวมองก็มาค่ะงานนี้ เข้ามาตรวจความเรียบร้อยค่ะ อยากจะช่วยอยู่นะคะ แต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้เลย อันนี้เป็นทีมช่างที่กำลังประกอบวาล์วเข้ากับถังน้ำนะคะ เป็นวาล์วใช้สำหรับปิดเปิดน้ำ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะคะ เราก็จะมาเทสกันค่ะ โดยเอาน้ำใส่เพื่อดูว่าวาล์วที่เราต่อกับถังเนี่ย มันรั่วไหม เรียบร้อยโอเคดีแล้ว เราก็มาแกะสาย PE กันค่ะ เพื่อที่จะลากสายเดินไปวางตามจุดต่างๆ ในสวนของเราค่ะ สำหรับถังน้ำนะคะ เราจะต้องวางให้สูงกว่าระดับต้นไม้ของเรา เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไหลโดยใช้แรงอาศัยแรงโน้มถ่วงนะคะ เราก็ทำกันแบบง่ายๆนะคะ ใช้ถังสีเป็นฐานค่ะ แล้วก็เอาถังน้ำถังใหญ่เทินไว้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แผนกเดินสายนะคะ ก็ทำการประกอบแล้วก็ต่อสายนะคะ ช่วยกันลากไปตามต้นไม้ที่มีค่ะ ส่วนเราร้อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาทำสายน้ำหยดแยกออกจากสายเมนกันดีกว่าค่ะ เราทำกันในร่มนะคะ ส่วนประกอบของเราที่เราใช้เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ค่ะเป็นวาล์วตัวนี้เราซื้อมาตัวละ 5 บาทนะคะ ที่เราออกจากถังใหญ่สีดำเมื่อสักครู่ เป็นวาล์วที่ใช้ปิดเปิดน้ำได้ อันนี้เป็นข้อต่อนะคะ ข้อต่อ PE ขนาด 16 มิล จะมีทั้ง 3 ทาง 2 ทาง แล้วก็ตัวอุด อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 3 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วออกซิเจนตู้ปลา เราก็ดัดแปลงเอามาใช้นะคะ เราซื้อมาเป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งมี 20 ชิ้น ราคาแพ็คละ 30 บาท ตกตัวละบาท 50 แล้วก็มีเป็นไม้ปักน้ำหยดนะคะ ซื้อมา 1 ถุง 50 ตัว ราคาถุงละ 80 บาท ก็ตกตัวละ 1 บาท 60 ตังค์นะคะ อันนี้เอามาต่อกับท่อ PE ขนาด 5 มิล ต่อแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราต้องการให้เขาหยดตรงไหนเราก็เอาไปปักไว้ ส่วนวาล์วออกซิเจนเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งตรงที่สามารถที่จะปรับหมุนได้ หมุนปรับระดับความแรงของน้ำได้ว่าจะให้หยดมากหยดน้อยนะคะ เราก็เอาไปเป็นข้อต่อกับท่อ PE 16 มิล ต่อออกมาเป็น 5 มิลแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการประกอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดู ก็คือใช้ท่อ PE หรือท่อลมบ่อปลานี่แหละ เราเอามาประกอบกับเนี่ยค่ะ ไม้ปักแค่เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็เอาไปต่อกับท่อ PE 16 มิลค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบนะคะ กับท่อเมนหลักแยกออกมาตามต้นไม้ต้นต่างๆ ที่เราจะให้เขาหยดตรงไหนเราก็เจาะรู PE แล้วก็เสียบวาล์วออกซิเจนเข้าไป แล้วก็เอาไม้ปักน้ำหยดเนี่ยไปปักตามจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มีกี่ต้นเราก็จะพยายามที่จะปักไว้ให้ครบทุกต้นเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็พยายามแยกออกไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ น่าจะช่วยประคับประคองได้ในช่วงที่เราไม่อยู่ ดีกว่าปล่อยให้เขาแห้ง รอวันที่เรากลับมาน่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะ อันนี้อย่างน้อยก็น่าจะได้สัก 3-4 วันน่าจะอยู่ได้ ดูสิคะ ฝรั่งหงจ้วนสือ เราห่อผลผลิตเขาไว้ซะเยอะเลย หวังว่ากลับมาคราวนี้ เขาคงจะรอดนะคะ สำหรับใครที่จะไม่อยู่บ้านกันหลายวันนะคะ อย่าลืมลองทำตามกันดูนะคะ ระบบน้ำหยดราคาประหยัดของ BanInzee นะคะ วันนี้สรุปใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 240 บาทค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดติดตาม BanInzee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณมากๆค่ะ